Anime Adventure แม่หลังจากคลิปวันก่อนหน้านี้นะครับผมที่เราได้เล่นด่านนี้ไป เอ่อสำหรับด่านใหม่นี้นี่เราเล่นตรงสายนี่แหละดีแล้วฮะ กูไม่คิดทะลึ่งแล้วกูขอโทษ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมลิกับผมวันนี้เนี่ยอยู่ในเกม Anime Adventure อีกแล้วนะครับผมแล้วก็แน่นอนนะครับ ดันเจี้ยนอันที่แล้วเราเล่นไปนะครับวันนี้เราก็ต้องเล่นอีกดิเออนะฮะมันก็เป็นโหมดใหม่นะครับเอาไว้สำหรับฟาร์มของนะครับเอาไว้ evo ตัวใหม่ๆในเอ่ออัปเดตเจ็ดนะผมเชื่อว่าทุกคนลงผ่านอยู่แล้วแหละนะครับแต่ผมอยากรู้ไงว่าตัวผมเนี่ยจะลงผ่านหรือเปล่าซึ่งจากคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับผมที่มันแนะนำให้เอาตัวกายภาพไปนะฮะแต่ผมทะลึ่งเอาเวทไปทั้งทีมเนี่ยใครที่ยังไม่ได้ไปดูนะครับอย่าลืมไปดูด้วยโอ้ผมบอกแล้วว่าคลิปนั้นเนี่ยตึงมากนะครับผมคือแทบจะเป็นคลิปอันดับต้นๆที่ตึงที่สุดใน channel แล้วอะผมไม่รู้คนอื่นเล่นผ่านหรือไม่ผ่านนะครับผมแต่เอาเป็นว่ากูนี่เกือบไม่รอดเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับผมตัวที่เขาแนะนำของด่านที่สองนะครับเขาแนะนำให้เอาเวทไปเฮียกูต้องเอาเวทไปดิวะไอสัตว์กูเอากายภาพไปกูเละดิขนาดรอบแล้วกูมี unique เนี่ยเฮียกูยังเกือบไม่ผ่านอะแต่ซึ่งผมอยากรู้นะครับผมว่าถ้าผมไม่เอากรกับอาริมะไปเนี่ยจะไหวไหมคือแน่นอนแหละนะครับขนาดกูเล่นข้ามสายเนี่ยมันยังผ่านเลยนะครับผมถ้ากูเอามาเล่นแบบไอ้ด่านที่มันแพ้ทางเวทตรงๆเนี่ยเฮียกูชนะแบบขี้ๆเลยป่ะแต่ผมรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยผมแม่งไม่อยากเล่นตัว unique ว่ะผมอยากเล่นตัวธรรมดาบ้างก็เพื่อให้คลิปนี้มันดูไม่ง่ายเกินนะครับมันจะได้ไม่น่าเบื่อตัวแรกที่ผมจะเอาไปนะครับแน่นอนนะครับผมจะเอาเจรานไปก่อนนะครับตัวนี้ตีแอร์แล้วก็เอาเป็นเกรไปแล้วก็ใครอีกดีวะเนี่ยเฮียคือตัวละครกูยิ่งน้อยๆอยู่เอาเอาหนังสือไปด้วยไอ้เฮียมันมีตัวน้ำเอ้ยเฮียมันมีตัวน้ำแข็งป่าวะไอ้เฮียมีป่าวะกูจำไม่ได้ไอ้เฮียเดี๋ยวกูไม่เอาไปแล้วกันเอาเมงูมิไปด้วยอ่ะนะครับผมจะได้ตีเวทแรงขึ้นคราวนี้ก็เหลือตัว damage หลักปะเอาเอาเป็นยูตะไปได้ไหมอุ้ยแต่ยูตะ damage มันเยอะไปเฮียเดี๋ยวมันผ่านง่ายไม่แต่คือถ้ากูไม่เอายูตะไปเนี่ยกูก็ไม่รู้จะเอาใครไปแล้วเออกูเอายูตะไปแหละอ่ะแล้วก็สองตัวสุดท้ายนะครับแน่นอนนะครับเราจะเอาตัวต่างมานั่นเองไอ้เฮียเย็ดเคเวลาใส่เจรันช่องแรกมึงมีผ้าคลุมงี้ด้วยวะเนี่ย เยอะมันไม่ได้เท่ขึ้นตรงไหนเลยก็วันนี้นะครับก็เพื่อนน้องๆเลยนะครับผมถ้าชอบคลิปคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเข้ามาเริ่มกันเลยนะครับ Legend Stage นะครับผมอ่าด่านสามมาแล้วนะฮะอ่าเผอิญคลิปที่แล้วคือกูอัดก่อนวันที่ patch มันจะอัปเดตวันเดียวอะอ๋อซึ่งอันที่สามเนี่ยกูยังไม่รู้เลยนะครับว่าอะไรยังไงนะครับมันไม่ได้บอกด้วยซ้ำว่าแนะนำให้เอาตัวอะไรไปนะเออแต่ไม่เป็นไรนะฮะอันนี้กูจะเล่นอันสองนะครับผม let's go
A few moments later.
โอเคนะครับเข้ามาสู่ตัวเกมนะครับ map ก็ยังคงเป็น map เดิมนะครับอ่าเราไปกันแบบเร็วๆเลยละกันเราจะวางตังฟาร์มไว้ก่อนนะครับเลือดมอนก็รู้สึกว่าจะเท่าเดิมเลยปะเออเนี่ยมันจะประมาณเนี่ยนะฮะสามพันห้านะครับผมซึ่งกูอยากรู้ความแตกต่างของด่านที่แล้วกับด่านนี้มันคืออะไรวะคืออารมณ์ประมาณแบบมึงจะเลือกเล่นด่านไหนก็ได้แล้วแต่ unit ของมึงเงี้ยอุ้ยแต่รอบนี้สอง buff มันมาพร้อมกันเลยนะเฮ้ยแปลว่าความยากมีความแตกต่างอันที่แล้วดิอันที่แล้วเนี่ยมันจะเป็นอันเพิ่ม damage ตัวกายภาพมาก่อนถูกป่ะส่วนตัวป้องกันเนี่ยมันจะมาทีหลังอู้แต่นี่นี่คือออกมาแทบจะ wave แรกๆเลยนะครับผมโอเคฮะไอ้เหี้ยอย่าพูดมากไอ้สัตว์อัพตังก่อนเดี๋ยวเรายังไม่วางตัวนะผมจะวาง wave ห้านะครับผมปล่อยให้ไอ้เหี้ยพวกนี้มันเดินมาก่อนนะครับเลือด สามพัน นะกูจะเอาตัวอะไรตีตายวะเนี่ยยูยูยูตะเราเราวางแบบแก้ขัดแก้เขินไปก่อนแล้วกันอ่ะผมวางตรงนี้นะครับ damage เริ่มเท่าไหร่สองพันสามนะตีสองที่ตายนะครับ cooldown ห้าวิโอเคไหวสบายไอ้พวกนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีธาตุอะไรนะครับผมคือยูตะแล้วก็ตีเข้าปกตินะครับชิวนะครับผมอ่ะผมอัพตังต่อนะครับตังตรงนี้แล้วก็เก็บมาอัพพวกนี้ตอนนี้น่าจะชิวกว่ารอบแล้วเยอะนะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้ทะลึ่ง จริงๆนะมอนแต่ละตัวของด่านนี่มันทุเรศทุลังทั้งนั้นเลยนะครับผมไอ้เหี้ยโดยเฉพาะบอสนะฮะเนี่ยตัวปกติแม่งยังหล่ออย่างเท่เออไอตัวเหี้ยเนี่ยกูจำได้มันเป็นบอสด้วยนะครับผมเออไอเวนนี่ก็เหมือนกันเหี้ยโมแต่ดูข้างหน้านะไม่ดูข้างหลังนะเดี๋ยวจะแตกเอาชิบหายมีใครหลุดไปบ้างหรือยังเนี่ย <laughs> ไม่มีใช่ไหมแต่ยูตาเรา cooldown ห้าอยู่นะฮะมันน่าจะได้ไหมเอ่ยนะครับผมคือเหมือนด่านนี้มันจะมีความยากกว่าด่านที่แล้วพอสมควรเลยนะปกติด่านที่แล้วเนี่ยตัวโล่มันจะมีแค่โล่เดียวปะว้าวว้าวนะครับผมตรงนี้นี่เรียกว่าน่าลุ้นแล้วนะฮะถ้า wave ไม่เคลียร์ตอนนี้กูไม่มีตังวางตัวนะเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 โอเคเดี๋ยวกูวางเออเจรานก่อนเลยนะฮะตัวแอร์จะมาแล้วนะฮะอ่ะ up มาขั้นนี้นะครับผมอ่ะกูได้สูงสุดเท่านี้แหละนะครับผมอ่ะตีไปเพื่อนตีฆ่ามันโอ้โหตีตายอย่างง่ายอ่ะโอ้โหแม่งคือแบบโคตรจะ easy noob เลยครับน้องๆนะครับผมอ่ะกู up ตังแบบชิวๆเลยดิอย่างงี้ไอ้ย่าจริงๆกูไม่ต้องมานั่งขายตัวละครอะไรละกูเล่นตรงนี้นี่แหละไม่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 กูก็วางยูตะตรงนี้ไปหน่อยเออนะครับให้มันเป็นแนวตีของมัน <laughs> ตรงนี้กูยังไงนี่เลือดมันเป็นหมื่นอยู่นะเพื่อนนะมึงใจเย็นนะเพื่อนมึงไม่ได้มี unique เหมือนแต่ก่อนแล้วนะเออยูตะเราน่าจะตีตายอยู่นะมัน cooldown ค่อนข้างเร็วเจลาเราตีประมาณพันแปดนะครับผมซึ่ง damage จริงมันเท่าไหร่ไอ้เหี้ย damage จริงมันพันสี่ไอ้สัสโอ้โหมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ตอนนี้นะฮะเจฟเรา up เต็มทั้งสามตัวแล้วนะฮะเหลือแค่บูมาอย่างเดียวอ่า wave เคลียร์มานะฮะตอนนี้ wave เท่าไหร่ wave สิบเอ็ดอ่ะไอ้เหี้ยโอ้ยแม่งชิวชิบหายไอ้สัสไม่ต้องถามเลยนะถ้ากลัวตัวแบบ unique มาอะไรเนี่ยมันจะชิวขนาดไหนโอ้ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้จากเกมที่แล้วที่เราเล่นเลยนะครับผมอันนั้นนี่ตึงชิบหายดูดิเนี่ยนี่ wave สิบเอ็ดแล้วนะครับผมคือตัวละครกูยังแบบ up หลอมแหลมมากนะครับยังผ่านได้แบบสบายๆอ่ะโอเคนะตอนนี้ wave สิบสองนะครับผมซึ่งเอาจริงเรา up ตัวตังให้เต็มไปเลยก็ได้นะครับผมกูเล่นแบบประมาทเลยมาอ่าเดี๋ยวเราวางเมงูมินะฮะตรงนี้สักสองตัวนะครับผมอ่าวางเป็นปรับ first ตัวหนึ่งปรับ last ตัวหนึ่งนะมันจะได้ตีตัวเวทนะครับโอ้โหเย็ดเคแม่ง boost หกสิบเปอร์เซ็นต์อ๋อแต่กูว่าปล่อยไปอย่างนี้จะเริ่มไม่ดีแล้วนะฮะเดี๋ยวกู up ยูตะขั้นสูงๆเลยดีกว่านะครับผมอ่าแล้วตัวนี้เราควรจะปรับ last ด้วยอ่านะฮะต่อจากนี้เราก็จะเริ่มแบบสบายๆแล้วนะครับผมข้างหลังก็ปล่อยพี่แกเขาเคลียร์กันไปอ่าเดี๋ยวกูวางเกลตรงนี้ไปเพิ่มอีกสักสองตัวอ่ะปรับ first หนึ่งปรับ last หนึ่งเหมือนเดิมนะครับเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลังหลังเว้ยหลังหลังไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ยเพื่อนเฮ้ยอย่าทำกูใจหายดิเฮ้ยเออไหวอยู่ไหวอยู่เอาจริงนะตรงนี้เราขายได้เลยนะฮะเออคือกูไม่อยากให้มันอยู่รกเกะกะกูเอาตัวเจรานนะฮะเอามาวางไว้ตรงนี้เลยนะครับผมเออช่วยเป็น damage ให้นิดนึงนะตีตัวแอร์เฮียซึ่งกูไม่ค่อยเห็นตัวแอร์เลยเนี่ยเน้น up ยูตะอย่างเดียวเลยนะครับผมเพราะว่าตานี้เขาเป็น damage หลักของเรานะครับผมซึ่งระยะการตีของเขาก็เรียกว่าใช้ได้เลยนะฮะเออคือไอ้พวกนี้เนี่ยมันก็จะตีแบบสร้าง debuff ให้มอนก่อนแล้วยูตะแล้วก็ตีไงเอ้ยเป็น combo ตานี้นี่ชิลเหลือเกินนะครับกูมีเวลาพักหายใจหายคอบ้างนะ อ่ะตังค์เรามี สองหมื่นห้าพันนะครับ up ยูตะไปนะครับผมโอ้โหเฮียแล้วมาค่ามันก็แพงเหลือเกินเฮ้ยแต่ damage แสนห้าอยู่นะฮะก็นะสมกับเป็น damage หลักนะคือต่อให้ตานี้กูไม่เอาตัว unique มาก็เหมือนกูเอามาอยู่ดีนะครับผมเพราะตัวชิ้นนี่มันโกงอยู่แล้วนะแต่ตอนนี้ระยะการตีและดูจะไกลๆไปหน่อยนะเนี่ยเพื่อน <laughs> โอเคเพราะฉะนั้นนะเราจะวางตัวเกรกับเมงูมิอีกสักคู่หนึ่งแล้วกันอ่ะปรับ last สองตัวปรับ first สองตัวอ่ะมา wave สิบเจ็ดนะครับยูตะ up เต็มนะครับผมโอเคผมว่าต่อจากนี้เนี่ยไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วเงินที่เหลือเนี่ยเอาจริงผมว่าเราเอามา up แบบเจรานเล่นๆก็ได้นะยูตะของผมเนี่ย damage จะอยู่ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับก็ตีไปประมาณ สองแสนสองพัน นะครับผมเยี่ยมนึกสภาพนะฮะบวก damage ไปอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอ้โห ตีทีพ่อตายไม่ต้องมี unique ก็เสียวได้นะครับผมคือไอ้เหล่ามอนหน้าโง่พวกนี้เนี่ยนะครับน่าจะตายอย่างรวดเร็วเลยโอเคนะครับ wave สิบเก้านะครับผมอ่ะเรามาอัพตัวเจรานกันต่อนะครับสาเหตุที่ผมต้องมาอัพตัวนี้นะครับคือกูเสียวนะครับถ้าบอสแม่งเป็นตัวแอร์นี่กูว่าฮาเลยนะไอ้เหี้ยนะครับผมคือยูตากูเหงาเลยนะอุตส่าห์อัพมาเต็มเนี่ยความหวังที่พึ่งของเราตัวเดียวตอนนี้ก็คือตัวเจรานนั่นเองนะครับผมซึ่งจริงผมยังไม่รู้นะครับว่าบอสเป็นตัวอะไรนะแต่การไว้ก่อนคือถ้ามันเป็นตาที่แล้วมันก็ยังชิวไงเพราะว่าก่อนยังไงแล้วก็โดดแอร์อยู่แล้วนะครับมันไม่มีปัญหาไงเออแต่ถ้าตานี้เนี่ยนะครับ damage หลักกูมันไม่ตีแอร์นะครับแล้วถ้าบอสเป็นตัวแอร์เนี่ยแม่งจะมีปัญหาละใช่เฮียแดกน้ำก่อนบอสออกมาแล้วนะครับผมเป็นตัวแอร์ป่ะวะเนี่ยเออเหมือนจะไม่ใช่เนี่ยเป็นบอสปกติแหละอู้แต่รอบนี้ไม่มีเกราะไม่มีเฮียอะไรเลยนะครับผมโอ้โหบอสนี่เรียกได้ว่าเป็นความมืดมนที่แท้จริงจริงๆนะตัวนี้เหมือนอนาคตประเทศไทย ซึ่งตัวนี้นะฮะมีเกราะกันกายภาพถึงสองร้อยเลยนะครับผมแล้วก็เหมือนจะ buff damage ตัวเวท ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งตอนนี้คือไม่มีใครฮะผ่านตัวยูตะเราไปได้นะครับแน่นอนฮะบอสก็เช่นกันตอนนี้เพื่อความเร็วนะฮะกูลงยูตะอีกตัวหนึ่งดีกว่านะครับที่ผายตังที่เหลือก็ยัดแม่งเลยกูจะดูซิว่าบอสมันจะตายเร็วขนาดไหนนะอายูตะตัวหลังตียังโอเคกำลังตีนะตีเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดู damage ไอสัตว์โอ้โหอย่างแรง ง่ายเกินนะครับน้องๆเนี่ยดูดิโอ้โหนะครับผมคือบอสแม่งโดนมาลุมมาตุ้มแม่งขี้เลยนะตอนนี้แตกตายเถอะเพื่อนกูจะไปนอนแล้วไอ้เหี้ยดึกแล้วเออโอเคนะก็จบกันไปแบบโคตรจะ easy นะครับผมเราใช้เวลาไปทั้งหมด สิบสาม นาทีนะครับผม wave ทั้งหมด ยี่สิบ wave นะครับแล้วก็บวกเพชรอีก หกสิบ บวก แปดสิบ นะครับแล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี บอกทำไมก็ไม่รู้น้องๆบอกน้องๆมีตา
Two days later.
ไอ้เหี้ยกูจำได้ว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเราใช้เวลาเล่นไปประมาณ สิบเจ็ด นาทีกว่าเลยนะโอ้โหวันนี้นี่คือประหยัดเวลาไปเยอะๆก็นั่นแหละนะครับผมพยายามจะทำให้คลิปนี้นะครับมันเป็นการเล่นที่ดูปกติที่สุดนะครับผมคือถ้ากูเอาตัว unique ไปมึงนึกสภาพดิมันจะเป็นยังไงไอ้เหี้ยกูว่า สิบ นาทีจบอะแบบบอสโผล่มาปุ๊บตายปั๊บไอ้เหี้ยกูเอา unique แม่งสแปมอัดหน้าบ้านเลยนะแต่ก็นั่นแหละนะครับคือผ่านก็ดีแล้วนะครับผมคือกูก็ยังไม่เคยเล่นไงด่านเนี่ยนะครับกูเลยแบบอ่ะกูเอายูตะไปหน่อยละกันเผื่อไว้เผื่อมันจะตึงอย่างน้อยกูจะได้มีตัว damage หลักสักตัวหนึ่งก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับผมกับเอ่อ <laughs> ผ้าคลุมนะ ไอ้เหี้ยพอมันอยู่ที่ตัวมันแม่งมันดูเท่นะแต่พอมันมาอยู่ที่ตัวกูทำไมมันดูตลกวะ